สวีดับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายมีน้ำมาพลอยสู่ฟังอีกเช่นเคยครับพี่น้อง เอาพี่น้องฝากพี่ตอนน้องคือเก่าพี่น้องเอ้ยนี่แหละคุณนะ โอ้ตอนนี้ จะเข้ามาทำงานแล้วครับผมนี่ เมืองแวมดอแลนด์ สวยงามไหมครับพี่น้อง นี่ครับผม ภูเขาสวยงามแดดดี กับทีมงานคุณภาพไม่ต้องห่วงครับวันนี้ลูกค้าเยอะแน่นอนวันนี้ เออเห็นไหมวันนี้มีกุ๊กเทวดามาด้วยครับพี่ใหญ่ พี่อันของเรา มือกุ๊กเทวดาครับ สั่งปุ๊บได้ปั๊บไม่ต้องห่วงครับพี่น้องวันนี้ นี่ลูกค้าเยอะมากครับ
ติดปั๊บอะไร
<laughs> สั่งปุ๊บได้กินปั๊บนี่สุดยอดเลยครับผมไม่ต้องห่วง พี่น้อง บรรยากาศ เริ่มงานได้เลยพี่น้อง สี่โมงเช้าสวีเดน ครับผม นี่ครับผม โรงแรมที่นี่พี่น้องนี่ โรงแรมแวมดอแลน ประเทศสวีเดนครับผม ไม่ต้องห่วงครับ โอ้บรรยากาศสวยงามหลายพี่น้องเลยพี่นะ นี่นะ แดดดีวิวสวย อาหารหลักร้อยวิวหลักล้าน น้องเอ้ยไม่ต้องห่วงครับผม กับทีมงาน ห้าเสือของเราวันนี้ จะพิชิต เงิน สี่หมื่นหรือห้าหมื่นคนวันนี้ครับไม่ต้องห่วงครับวันนี้สุดยอดเลยครับลูกค้าเยอะแน่นอน นี่ครับผม ร้านได้พี่น้องเลย อันนี้อันห้างเขาอันนี้ก็ครับซูเปอร์มาร์เก็ตได้ครับนี่ ไอ ซี เอ แบมดอลแลนด์ นี่โรงแรมครับผมพี่น้อง เข้ามาชมบรรยากาศร้านอาหาร ของเมืองแวมดอลแลนด์ครับผม นี่แหละครับผม ถึงหน้าร้านแล้วครับนี่ นี่หน้าร้าน บี เค เค นี่ครับผม ขอบคุณครับครับผมขอบคุณครับ นี่แหละพี่น้องขอไปเฮ็ดงานก็ได้พี่น้องบัดนี้เดี๋ยวพอกันใหม่ครับผม ทางเข้าร้านครับผมสวัสดีดับและสวัสดีครับผม